พี่หนุ่มซื้อเรือมา
เออ
จะให้เอาขยะดูดท้ายเรือไหม
อืมไม่ดิ
เรือลำตั้งหลายล้านเนี่ย
ไม่ดิเพราะคือวิ่งไปมันจะขยะเข้ามาที่ใบพัดเหรอ
ก็ขยะเข้ามาที่ใบพัดเนี่ย
ไม่เอาสิ
หรือหมูเนี่ยที่เขาไปจำลองมาเนี่ยจะให้ดูดเข้าใบพัดไหม
อืม
มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เรือลำตั้งหลายล้านเนี่ยเขาออกแบบมาราคาแพง
อืม
มันก็ต้องผลักดันน้ำออกไป ถ้าถามว่าขับเรือไปขยะดูดเข้าท้ายเรือหมด
อืม
แล้วมันไม่ติดใบพัดตายเหรอ
เออแล้วรอยบาดแผลพี่เอามาจากไหน
ถูกไหม อ้าวแล้วบาดแผล ขาข้างฝา
เออ
มันเป็นทางยาว ใบพัดเรือมันหมุนทางฝาง
เออ
ถ้ามันโดน มันจะโดนได้ไหม มันโดนไม่ได้แต่ถ้ามันโดนทางฝางเนี่ยโดนได้
เหมือนที่วันก่อนพี่ให้ผมดูภาพลับภาพหนึ่ง
ใช่ก็คือขา
อันนี้นะเขาเรียกเขาทำให้ดูนะ
ไอ้นี่มันใช่ที่ไหนล่ะไอ้นี่ไม่ใช่แตงโม นี่หุ่นที่มันเข้ากันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันคนละไซส์มันคนละขนาด และอย่างที่ถามอ่ะผมถามว่าแตงโมตกทางกาบซ้ายเรือตามที่แซนพูดแล้วผมถามว่าเนี่ย แตงโมจะเข้าไปอยู่ใต้ตรงกลางระหว่างใบพัดได้ไงพี่หนุ่มขาสองข้างอ่ะ
มันจะไปคล่อมอยู่อย่างนี้ได้ยังไง
มันตกแล้วมันจะไปคล่อมยังไงอ่ะเพราะเรือมันต้องผลักออก เรือมันใช้ความเร็วพี่หนุ่มความเร็วไปเดินหน้าคนทนตกปุ๊บเนี่ย
นี่แผล อ๋อ
ใช่ไหมมันได้มีสิทธิ์โดนใบพัดได้เลย
ครับ
เนี่ยผมให้ดูเนี่ย
อืม
นะไอ้26แผลเนี่ยเดี๋ยวมีประเด็น
ยังไงฮะพี่ประเด็นยังไง
พี่หนุ่ม เอาคนบอกรายการพี่หนุ่มนะครั้งที่หนึ่ง นิติเวชบอกว่ามีกี่แผล
11
11แล้วก็เอาพี่ธนกิจมา
22 22
22แล้วมึงเสือกมาไหนอีก 4มึงไปทำมาใหม่เหรอมึงไปผ่าพิสูจน์ศพแล้วไงมันถึงเสือกงอกมาอีก 4
อุ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้พี่อาจพูดมีประเด็นนะเพราะตอนแรกเนี่ยผมจำได้ว่าเหมือนกับได้ยินมาว่ามี10กว่าแผล
11
11เนี่ยแต่ผมได้ยินว่า10กว่าผมไม่แน่ใจนะ10กว่าหลังจากนั้นน่ะพี่ธนกิจเลขานุการท่านมนตรียุติธรรมมานั่งอยู่ตรงนี้
22
บอกมี22แผลบอกเราเจอมากกว่า22แผลแต่เมื่อวานที่แถลง26
26มันงอกมาอย่างไหน4แผล
เอ๊ะเขาไปชันสูตรครั้งที่3หรือเปล่า
ผมสงสัยว่ามันไปผ่าพิสูจน์ศพครั้งที่ทั้ง3หรือเปล่า มันถึงงอกมาอีก4แผลพลตำรวจตรีต่อเต่าเนี่ย ที่เป็นคนวางแผนเนี่ยเป็นคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดเนี่ยกำกับการแสดงเนี่ย
ฮะ
มันโง่มันไม่เนียน
อุ้ย
มันดูดิมันโผล่มาอีก4แผลเนี่ย
พี่
มันยิ่งทำให้เราจับพิรุธได้เยอะขึ้น
ทำไมพี่ถึงมั่นใจว่าจะต้องเป็นคนนี้ที่ไป
โอ้โห ผมอยู่ในวงการนี้มาจนหัวล้านแล้ว
นานมานานแล้ว
ล้านมานานแล้วเนี่ย
เออ
นะ
แล้วไง
รู้จัก ทั้งนั้นน่ะ คนพวกเนี้ย
เหรอ โอ้โห
ผมถึงกล้าพูดเลยไอ้เส้นสปาเกตตี้เมื่อวานเนี่ย
ฮะ
GPS อ่ะเขาเรียกเส้นสปาเกตตี้
พี่ เดี๋ยวพี่เล่นพี่เรียกเขาเสียอะไรเป็นเส้นสปาเกตตี้เขาอุตส่าห์ทำมาซะ เป็น GPS ให้เห็นว่าเส้นทางยังไง
ผมไม่เรียก GPS หรอก
เรียกสปาเกตตี้
มันมั่วสปาเกตตี้
เออ
มันวิ่งวนบ้าอะไรเนี่ยดูดิ
เออ
วิ่งวนอะไรอย่างเงี้ยเรือ
เออ
มันไม่ใช่สเก็ตบอร์ดนะ
อันนี้เขามาจาก GPS ที่เขามีการจับภาพเลยนะ
ก็ผมบอกแล้วผมไม่เชื่ออะไรโลกนะ
เขาบอกระดับโลกนะอันนี้
ระดับโลก
ใช่
โลกไหนอะ <laughs> โลกไหน ผมถามอย่างนี้ดีกว่าว่า
เออ
เวลาที่จอดเซลฟี่มีไหม GPS บอกไหมผมจำได้เลยว่ามีคนมาออกรายการนี้บอกว่ามี3จุด
ใช่
ร้านอาหารตานิด
อ่า
เติมน้ำมัน
ครับ
แล้วก็อะไรนะอีกอันหนึ่งผมจำไม่ได้ละ
จอดถ่ายรูป
ไม่ใช่จอดถ่ายรูปที่ จอดถ่ายรูปมันมีทั้งหลายจุด
มีที่ปั๊มน้ำมัน จอดเติมน้ำมัน
ร้านอาหารตานิด
เสร็จไปตานิด
มาอูไม่เหรออู MET
แล้วก็กลับมาถ่ายที่เขาพูดนะกลับมาจอดถ่ายรูปแล้วก็ไปที่ อู่เรือ
เขาบอกเขามี3จุดนี้ทำไมโผล่มา4โผล่มาเยอะแยะเลยเมื่อวานทำมา
อ่า อืมอืมอืม
เห็นไหม มันก็ไม่น่ามันก็ไม่น่าเชื่อ
ฮะ
เมื่อวานนี่นะอีกประเด็นหนึ่งนะ
ครับ
เส้นผมไม่กล้าพูดเลย
เส้นผมที่มีการไปเจอที่ตรงท้องเรือ
นะทำไมไม่กล้าพูดเลย3เส้นเนี่ย
ครับ
ทำไมคุณไม่บอกล่ะคุณเก็บครั้งที่4 3เส้น
จริงๆคุณต้องเก็บตั้งแต่ครั้งแรก
โอ้โหมันต้องเห็นตั้งแต่แรกแล้ว
แต่นี่คือเก็บครั้งที่4แล้วถึงไปเจอ
ครั้งที่4แล้วมองครั้งที่3มองเห็นด้วยยังบอกว่าไม่ได้เก็บเลยต้องรอโทรสั่งถึงจะเก็บ
อืม
มันคือการเก็บตัวอย่างที่ ไร้ซึ่งเขาเรียกอะไรอะ วัตถุพยานพวกนี้ไม่น่าเชื่อถือ
ครับ
นะบาดแผลก็พรุ่งนี้ผมไปแพทยสภานะ นัดเลขาธิการแพทยสภาไว้ 10 โมง ไปดำเนินคดีกับหมอ
หมอไหนฮะ
ที่วิเคราะห์ว่าโดนใบพัดเรือเนี่ยไม่รู้หมอไหนแหละ ผมให้แพทยสภาเป็นคนทำหนังสือตรวจสอบว่าใครเป็นคนวินิจฉัยว่า ขาขวาแตงโมเนี่ยถูกใบพัดเรือบาด
ดูใบพัดเรือ
นี่แหละ ผมจะไปยื่นให้แพทยสภาลงโทษทางจริยธรรมทางด้านเวชกรรม
ครับ